เคยรู้สึกไหมว่าบางทีเราอยากกลับไปอีก ทั้งที่ไม่ได้มีอะไรพิเศษเป็นชิ้นเป็นอัน แต่บางทีเราไม่อยากกลับไปอีกเลย ทั้งที่ทุกอย่างดูดีบนกระดาษ ความรู้สึกนี้มาจากไหน เราตัดสินใจด้วยเหตุผลหรือด้วยบางอย่างที่ลึกกว่านั้น บางทีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นพูดกับเรา แต่เป็นจังหวะที่เขาเลือกจะพูด เป็นความใส่ใจที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ เป็นสัญญาณที่บอกว่าเราสำคัญ หรือสัญญาณที่บอกว่าเราเป็นแค่ตัวเลข แล้วเรารับรู้สัญญาณเหล่านี้ได้ แม้จะอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกก็ตาม มีคลินิกทันตกรรมแห่งหนึ่งที่เปลี่ยนคนกลัวหมอฟันให้กลายเป็นลูกค้าประจำ ไม่ใช่เพราะหมอเก่งกว่าที่อื่น ไม่ใช่เพราะราคาถูกกว่า แต่เป็นเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สายแรกที่โทรเข้าไป พนักงานต้อนรับจับสัญญาณได้ทันทีว่านี่คือเหตุฉุกเฉิน เธอจัดตารางใหม่ให้คนไข้ใหม่ที่ไม่เคยพบกันมาก่อน และส่งแบบฟอร์มให้กรอก online ล่วงหน้า เพื่อไม่ต้องมานั่งรอเขียนในห้องรอ เมื่อคนไข้มาถึง เธอทักทายอย่างอบอุ่น ราวกับรู้จักกันมานาน และหลังจากกลับบ้าน โทรศัพท์ดังขึ้น เป็นพนักงานคนเดิมที่โทรมาถามว่ายาชาหมดฤทธิ์แล้วเป็นยังไงบ้าง เธอยังให้เบอร์โทรส่วนตัวของหมอเผื่อมีปัญหา ทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่มีใครขอ แต่มันสร้างความรู้สึกว่าถูกดูแล สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกพิเศษไม่ใช่คำพูดสวยหรู มันคือจังหวะของความใส่ใจ การโทรมาถามหลังจากทุกอย่างเสร็จแล้ว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำตามหน้าที่ แต่เป็นสัญญาณว่าเราไม่ได้ถูกลืมหลังจากเงินเปลี่ยนมือไปแล้ว ธุรกิจส่วนใหญ่ทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อหาลูกค้าใหม่ แต่ให้ความสนใจน้อยมากกับการรักษาลูกค้าที่มีอยู่ ผลลัพธ์คือ ลูกค้า ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หายไปภายใน สาม เดือนแรก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหน ขนาดไหน อยู่ที่ไหน ตัวเลขนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ธนาคารเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน พวกเขาใช้เงินประมาณหมื่นบาทต่อลูกค้าหนึ่งคน โดยคาดหวังว่าลูกค้าจะอยู่ด้วยนานๆ แต่ความจริงคือเกือบหนึ่งในสามของลูกค้าจากไปภายในปีแรก เงินที่ลงทุนไปกลายเป็นน้ำไหลลงทราย สาเหตุหลักไม่ใช่เพราะบริการไม่ดี แต่เพราะความใส่ใจหยุดลงหลังการขาย เหมือนคนที่เปลี่ยนไปหลังแต่งงาน ตอนจีบมาก่อนหน้านี้ดูเอาใจใส่ขนาดนั้น แต่พอได้มาแล้วกลับเหมือนคนละคน ลองนึกภาพคนที่ตอนจีบทำทุกอย่างให้เรารู้สึกสำคัญ ไม่มีอะไรมากกว่าเรา แต่พอมั่นกันแล้ววันแต่งงานกลับพบว่าจะแต่งกับคนอื่น ฟังดูเหลือเชื่อ แต่มันคือสิ่งที่ลูกค้าหลายคนรู้สึก เมื่อถูกส่งต่อจากทีมขายไปยังทีมบริการหลังการขาย ทีมขายรู้จักลูกค้าดี รู้ว่าชอบอะไรต้องการอะไรเคยพูดคุยอะไรไว้บ้าง แต่ทีมบริการลูกค้ามักไม่รู้อะไรเลย ลูกค้าต้องเล่าเรื่องเดิมซ้ำอีกครั้ง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครฟัง ราวกับทุกอย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ไม่มีความหมาย ทีมขายถูกสอนให้ใช้เวลาสร้างความสัมพันธ์ แต่ทีมบริการถูกวัดด้วยความเร็ว ยิ่งจบสายเร็วเท่าไหร่ยิ่งดี ลูกค้าที่เพิ่งถูกดูแลอย่างดีจากทีมขาย พอเจอทีมบริการที่รีบๆร้อนๆ ก็รู้สึกได้ว่าความสำคัญของตัวเองลดลง ปัญหานี้มาจากโครงสร้างขององค์กร คนที่ยกย่องมักเป็นคนที่หาลูกค้าใหม่ได้ ไม่ใช่คนที่รักษาลูกค้าเก่าไว้ได้ ผู้บริหารส่วนใหญ่เติบโตมาจากสายขายและการตลาด เขาจึงให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุ้นเคย การหาลูกค้าใหม่มากกว่าการดูแลลูกค้าเก่า หลายองค์กรพูดถึงประสบการณ์ลูกค้าอย่างให้ความสำคัญ แต่ถ้าถามว่าหมายความว่าอย่างไร คำตอบมักคลุมเครือ และผลลัพธ์ก็ชัดเจน ลูกค้ายังคงหายไปปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การบริการลูกค้ากับประสบการณ์ลูกค้าไม่ใช่เรื่องเดียวกัน การบริการคือสิ่งที่เราทำเมื่อลูกค้าติดต่อมา มันเป็นการตอบสนอง เป็นการแก้ปัญหา แต่ประสบการณ์คือสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกตลอดเวลาที่เกี่ยวข้องกับเรา มันเป็นสิ่งที่ออกแบบล่วงหน้าได้ การบริการเป็นเรื่องของการรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ แต่ประสบการณ์เป็นเรื่องของการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีตั้งแต่แรก ก่อนที่จะมีปัญหาใด ๆ เกิดขึ้น ธุรกิจส่วนใหญ่ประเมินตัวเองสูงเกินจริง งานวิจัยพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทคิดว่าตัวเองให้บริการยอดเยี่ยม แต่เมื่อถามลูกค้ามีแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ที่เห็นด้วย ช่องว่างระหว่างสิ่งที่เราคิดว่าเราทำกับสิ่งที่ลูกค้ารู้สึกจริง ๆ นั้นกว้างมาก ลูกค้าผ่านหลายช่วงอารมณ์ตั้งแต่เริ่มสนใจจนถึงซื้อ ช่วงแรกคือการประเมิน พวกเขากำลังตัดสินว่าควรคาดหวังอะไรจากเรา สิ่งที่เราทำในช่วงนี้จะกำหนดความคาดหวังทั้งหมด ช่วงที่ สอง คือการยอมรับ ลูกค้ายอมรับว่าตัวเองมีปัญหา และเราอาจเป็นคำตอบ ช่วงนี้พวกเขามักอยู่ในอารมณ์ดี ความค้นหาจบลง พบทางออก ถ้าเราตอบรับความตื่นเต้นของพวกเขา ความรู้สึกดีจะยาวนานขึ้น ร้านของเล่นแห่งหนึ่งทำสิ่งที่น่าสนใจ เมื่อเด็กประกอบรถของเล่นที่ออกแบบเองเสร็จ มีการประกาศเสียงตามสายในร้าน พนักงานทุกคนปรบมือให้ ช่วงเวลาแห่งความภูมิใจถูกขยาย และฝังลึกเข้าไปในความทรงจำ ช่วงที่ สาม คือช่วงที่อารมณ์ดีเริ่มลดลง ความสงสัยเริ่มเข้ามา ซื้อดีแล้วหรือเปล่า เลือกถูกไหม แพงไปหรือเปล่า นี่คือช่วงที่ลูกค้าต้องการคำยืนยันว่าการตัดสินใจของพวกเขาถูกต้อง ธุรกิจหลายแห่งมองว่างานเสร็จแล้วเมื่อได้เงิน แต่จริง ๆ แล้วนั่นคือจุดเริ่มต้น ลูกค้าที่พอใจสามารถกลายเป็นคนบอกต่อ โฆษณาแบบปากต่อปากมีพลังมากกว่าโฆษณาที่จ่ายเงิน แต่การขอให้ลูกค้าแนะนำต่อต้องมีจังหวะที่ถูกต้อง บางเว็บไซต์ขอให้แนะนำเพื่อนทันทีหลังซื้อของเสร็จแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้ลองใช้สินค้าเลย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นคือถูกเร่งรัด เหมือนขอแต่งงานในเดทแรก การขอเร็วเกินไปส่งสัญญาณที่ไม่ดี มันบอกว่าเราไม่ได้สนใจลูกค้าคนนี้จริง ๆ เรากำลังมองหาคนต่อไปแล้ว ทั้งที่เพิ่งได้คนนี้มา ใครจะอยากแนะนำธุรกิจที่ทำให้รู้สึกแบบนั้น จังหวะที่ถูกต้องคือรอให้ลูกค้ารู้สึกพิเศษก่อน ให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นคนสำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่ตัวเลขหนึ่งในระบบ เมื่อพวกเขารู้สึกดีจริง ๆ พวกเขาจะแนะนำโดยไม่ต้องขอ วิธีการสื่อสารมีความหมายมากกว่าเนื้อหา อีเมลอัตโนมัติกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ทุกคนส่งได้ทุกวันมีเข้ามาเป็นร้อย แต่จดหมายที่เขียนด้วยมือส่งทางไปรษณีย์ยังคงสร้างความรู้สึกพิเศษได้ เพราะมันต้องใช้เวลาและความตั้งใจมากกว่า สิ่งที่ทำให้คนรู้สึกมีค่าไม่ใช่คำพูดสวยหรู ไม่ใช่การให้สิ่งของราคาแพง มันคือสัญญาณเล็กๆ ที่บอกว่าเราใส่ใจ การจำรายละเอียดเล็กน้อยที่เคยพูดคุยกันบ้าง การติดตามผลโดยไม่ต้องรอให้ถาม การให้ความสำคัญแม้จะหลังทุกอย่างเสร็จแล้ว ความสัมพันธ์กับลูกค้าไม่ต่างจากความสัมพันธ์กับคน มันต้องการความต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่ตอนอยากได้อะไรจากกัน แต่ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน คนรู้สึกได้ว่าเมื่อไหร่ที่ความใส่ใจหยุดลง แม้จะไม่มีใครพูดออกมาตรงๆ มันคือความเงียบที่เปลี่ยนไป คือจังหวะที่ห่างออกไป คือสัญญาณเล็กๆ ที่บอกว่าเราไม่สำคัญเท่าเดิมแล้ว และเมื่อรู้สึกแบบนั้นคนก็จากไป ไม่ใช่เพราะมีปัญหาอะไรใหญ่โต แต่เพราะไม่รู้สึกว่าถูกเห็นอีกต่อไป เราทุกคนเคยเป็นทั้งคนให้และคนรับ เคยรู้สึกว่าถูกใส่ใจ และเคยรู้สึกว่าถูกลืม บางทีสิ่งที่ทำให้ใครสักคนอยู่หรือไป ไม่ใช่เหตุผลใหญ่โต แต่เป็นสัญญาณเล็กๆ ที่เราส่งออกไปโดยไม่รู้ตัว